เริ่มเลยค่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดีเพื่อนๆทางบ้านนะคะ วันนี้นะคะเรามารีวิวคนไข้ค่ะนี่คือภาพก่อนทำนะคะ จะเห็นว่าใต้ตาลึกหน้าตกร่องแก้มลึกแล้วก็มีร่องน้ำหมากด้วยนะคะ ตอนนี้หลังจากที่เราฉีดเสร็จทันทีนะคะ เราฉีดเป็น FaceLift ยกช่วงหน้าแก้ม ฉีด support บริเวณช่วงกระดูกนะคะ แล้วก็มีการเติมเต็มใต้ตานะคะ มีการฉีดเติมร่องแก้ม ฉีดร่องน้ำหมากนะคะ เราใช้เข็มทู่ในการทำนะคะ พอเราทำด้วยเข็มทู่เนี่ยจะเห็นว่าคนไข้ไม่มีรอยเขียวรอยช้ำนะคะ แล้วก็พอหลังจากเราทำเสร็จเนี่ยไม่ต้องพักฟื้นเลย รอยเทปที่หมอปิดไว้ก็คือเป็นรอยที่หมอใช้เปิดผิวเพื่อนๆทางบ้านจะได้เห็นนะคะว่าตำแหน่งที่เราทำไว้เนี่ยตำแหน่งที่เราทำไว้นะคะ ก็คือจะมีตำแหน่งของใต้ตา คนไข้ไม่ต้องโดนเข็มแหลมรัวๆนะคะ หลังทำเราใช้เข็มทู่ พอหลังจากที่เราฉีดเสร็จนะคะ หน้าคนไข้ก็จะเข้ารูปขึ้น ยกกระชับเห็นชัดขึ้นเห็นไหมคะว่าหน้าเดิมเนี่ยตกแล้ว หน้าใหม่นะคะ นี่เป็นหน้าใหม่นะคะ มีแก้มยกขึ้น
ชอบเลยค่ะเป๊ะมาก
ถูกใจไหมคะ
ถูกใจค่ะคุณหมอมือเบาด้วยค่ะออกมาคือหน้าอิ่มมาก คือสมกับที่เพื่อนแนะนำมาค่ะพอดีเพื่อนทำที่นี่อยู่แล้วเพื่อนก็แนะนำมาคือพอมาคือคุณหมอแนะนำดีมากค่ะแล้วก็ทำออกมาคือสวยเลยถูกใจ ไม่เจ็บด้วยค่ะ
ค่ะเพื่อนๆทางบ้านจะเห็นนะคะว่าพอหลังจากที่เราทำเสร็จทันทีนะคะ ใบหน้าของคนไข้เนี่ยเข้ารูปขึ้นเลย คนไข้ถูกใจทันทีในสิ่งที่หมอแนะนำนะคะ โดยในเคสนี้เนี่ยหมอแนะนำให้ฉีดตัวฟิลเลอร์เพื่อรองฐานกระดูกก่อน เสร็จแล้วเราก็ฉีด top ผิวด้วยนะคะ ด้วยฟิลเลอร์เหมือนกันนะคะ แล้วก็บริเวณร่องลึกเนี่ยเราใช้เป็นฟิลเลอร์เช่นเดียวกัน ฟิลเลอร์ที่เราใช้เป็น hyaluronic acid นะคะ แล้วก็บริเวณผิวชั้นบนค่ะ ตอนนี้คอลลาเจน biostimulator เป็นตัวเสริม เป็นตัวช่วยที่กำลังนิยมนะคะ ก็คือในกลุ่มของตัวคอลลาเจน biostimulator เราฉีดเสริมที่ผิวไปอีกนะคะ ซึ่งเราจะฉีดในชั้น deep dermis กับตัวชั้น subcutaneous tissue ทำให้ผิวของคนไข้เนี่ยฟูอิ่มแล้วก็ดูสวยขึ้น จะเห็นว่าเราสามารถทำตัวฟิลเลอร์ แล้วก็ทำตัวคอลลาเจน biostimulator ไปพร้อมๆกันได้ พอทำเสร็จแล้วผลลัพธ์ถูกใจเลยนะคะ
ถูกใจค่ะ
ค่ะ เพื่อนๆทางบ้านคนไหนที่มีปัญหานะคะ ในเรื่องร่องลึก ใบหน้ามีริ้วรอยนะคะ ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาได้นะคะ ที่อทิตาคลินิก ถ้าอยากจะฝากถึงเพื่อนๆทางบ้านอยากแนะนำมาที่นี่ไหมคะ
อ๋ออยากแนะนำค่ะเพราะว่าคุณหมอคือบริการดีแล้วก็แนะนำดีค่ะแล้วก็คือเหมือนกับคือแก้จุดบนใบหน้าเราคือให้เหมือนแบบคือตรงอย่างที่ใจเราคิดไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะสำหรับเพื่อนๆทางบ้านนะคะคนไหนที่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะคะเข้ามาให้หมอแนะนำก่อน confirm โดยประสบการณ์ตรงจากคนไข้นะคะคำแนะนำของหมอถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะเพราะว่าจากประสบการณ์ที่หมอทำงานมามากกว่า18ปีแล้วนะคะก็เราจะเลือกแก้ปัญหาให้คนไข้แบบตรงจุดแล้วก็คุมค่าใช้จ่ายแล้วเราก็ยังมีส่วนลดให้ด้วยถูกไหมคะคนไข้
<laughs> แถมเพียบด้วยค่ะ
มีส่วนลดกับส่วนแถมพิเศษให้เลยนะคะใครที่ต้องการแก้ปัญหาบนใบหน้านะคะก็เข้ามาพบหมอได้วันนี้หมอกับคนไข้ลาไปแล้วบ๊ายบายนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ